วันนี้ฉันมีนัดเจอกับดาราสาวผิวสวยผิวมีออร่าเหมือนกําลอดไฟเข้าไปฉันจะแพ้ไม่ได้ฉันจะต้องสู้ฉันจะต้องสู้ให้เด็นกว่าที่หนึ่งตะวันนาจะมาดับคาบอนไม่ได้คิดเหรอว่าฉันจะกลัวไม่รู้สินะว,ว่าฉันมีตัวส่วยที่เลิศที่สุดในปตัตตพีนี่เลยจ้าคอลลาเจนพลัสจากโนสกิ มาบูส์ความอาัาของผิวคอเลาเตอรอสรูปแบบหนึ่งเดียวสูตรเดียวครบสร้างต้านเติมผลิตภัณฑ์ของเราผ่านการศึกษาค้นคว้าวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์จาก New Skin a m e r i c คัดเลือกคอเลาเจนแปบถ่ายรูปแบบเฉพาะหรือ Bioactive ที่มีประสิทธิภาพในการสร้างคอเลาเตนและอิลาสตินใต้ผิวหนังให้ปัวปังอลังเวอร์ลูทีนเป็นแคโรทีนอย ที่ช่วยต้านการสลายของคอลลิเจนและอลิลาสตินใต้ผิวหนังทั้งยังพลัสความสว่างสดใสเจอจรัสให้กับผิวไปอีกขัน้นไฟโตเซรามายที่สกัดจากข้าวสาลีที่เป็นเสมือนปราการน้ำเพื่อเติมความชุ่มชื่นอิ่มฟูให้กับผิวครับวิธีการรับประทานก็ง,ง่ายมากนะแค่ฉีกซองใช่ไหมจ๊าเดี๋ยวเราก็ผสมกับน้ำ240มลตร จะเป็นน้ําเย็นหรือว่าน้ําอุ่นก็ได้จ้านี่ผสมเข้าไปเลยจ้าคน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 นะมาชิมกันเลยจ้าหืมรสชาติอร่อยมากรสส้มไม่หวานจ้าตัวนี้มีการศึกษาจากผู้ใช้จริงด้วยนะว่าเห็นผลจริงทางคลินิกเชื่อถือได้สุดๆถ้ามองหาคอลลาเจนรูปแบบหนึ่งเดียวสร้างต้านเติมต้องมาจบที่คอลลาเจนพลัสนี่แหละจ้า ไม่ดีจริงไม่บอกต่อนะจ๊ะสูตรอื่นครบไม่ครบ,ไม,ครบไม่รู้แต่ว่าสูตรเนี้ยบอกเลยนะว่าครบสร้างต้านเติมแอบกระซิบบอกนิดนึงนะว่าเขาจะเริ่มเปิดขายรอบพรีวิวต้นเดือนมิถุนายนนี้แล้วรีบไปหาไปตามกดของหมดนะจ๊ะตามคอนแทคที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยจ้า